สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกนะคะ พระของน้องเป็นพระเหมาตามบ้าน พี่ๆสามารถรับชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ หากชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ สามารถนะคะ แจ้งหมายเลข EP ก่อนนะคะ แล้วตามด้วยหมายเลขรายการที่พี่ๆชอบได้เลยนะคะ EP นี้นะคะ เป็น EP ที่ 165 นะคะ 165 นะคะ เป็นฉบับวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคม 2567 นะคะ เป็น EP ปัจจุบันนะคะพี่ๆนะ วันนี้นะคะมีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ 2 ราคาด้วยกันนะคะ รายการที่ 1 นะคะ จนถึงรายการที่ 38 ราคา 300 บาทนะคะ รายการที่ 39 ขึ้นไปนะคะ ราคา 400 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะคะ 1 รายการขออนุญาตเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่โอนเงินนะคะ น้องจัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะคะพี่ๆนะ จัดส่งเป็นแบบด่วน EMS นะคะ ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ จัดส่งของทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะพี่ๆนะ เบอร์ติดต่อสายด่วนสายตรงค่ะ 0876262939 นะคะ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ <coughs> พี่ๆท่านไหนฟังไม่ทันฟังไม่ชัดเจนนะคะ สามารถนะคะดูได้ที่แสดงความคิดเห็นของ EP นี้นะคะ น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ที่ชัดเจนไว้ให้แล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่รายการที่ 1 กันเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะพี่นะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนั่งพานค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ 300 บาทนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ นี่นะคะสำหรับรายการที่ 1 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานค่ะ องค์ถัดไปค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยหน้ากากทองค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยหน้ากากทองรายการที่ 2 นะคะ นี่ค่ะ รายการที่สอง องค์ถัดไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเหรียญหลวงพ่อจงค่ะ รายการที่สามเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ สักครู่นะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวจะมืดไปแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเช็ดกล้องก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆนะ นี่ค่ะ รายการที่สามค่ะ เหรียญหลวงพ่อจงค่ะ เหรียญหลวงพ่อจงรายการที่สาม 300 บาทนะคะ องค์ถัดไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่สี่พระปิดตานะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่สี่ องค์ถัดไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ รายการที่ห้าหลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ 300 บาทนะคะ นี่ค่ะ พ่อปานขี่ไก่รายการที่ห้าค่ะ องค์ถัดไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นพระสมเด็จค่ะ รายการที่หกเป็นพระสมเด็จนะคะ นี่ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ หลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ รายการที่เจ็ดหลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ นี่ค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะ องค์ต่อไปค่ะ รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเหรียญหลวงพ่อไปค่ะ รายการที่แปดเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ นี่ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 พระปากน้ำค่ะ รายการที่ 9 พระปากน้ำพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ 300 บาทค่ะ พระปากน้ำพร้อมเลี่ยมกรอบรายการที่ 9 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เหรียญครูบาค่ะ รายการที่ 10 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 38 นะคะ 39 ขึ้นไปราคา 400 บาทนะคะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 เหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะ เหรียญหลวงพ่อดิ่งหน้ากากทองนะคะ รายการที่ 11 ค่ะ 300 บาทค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 12 เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ รายการที่ 12 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ต่อไปรายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 เหรียญหลวงพ่อพุ่มลงยาค่ะ รายการที่ 13 หลวงพ่อพุ่มลงยานะคะ นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อพุ่มลงยารายการที่ 13 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะ รายการที่ 14 ปู่ขาววัดหลักสี่นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมค่ะ รายการที่ 15 เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะคะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 เหรียญหลวงปู่โต๊ะหน้ากากทองค่ะ รายการที่ 16 เหรียญหลวงปู่โต๊ะหน้ากากทองนะคะ 300 บาทค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะคะ 1 รายการขออนุญาตบวกเพิ่มค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนโอนจัดส่งให้ฟรีหมดเลยนะคะ รายการที่ 17 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมขอบสตางค์ค่ะ รายการที่ 17 หลวงพ่อเดิมขอบสตางค์นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่ 18 เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 18 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 เหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ รายการที่ 19 เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ 2507 ค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นรายการที่ 19 ค่ะ ต่อมารายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 เหรียญหลวงพ่อกั่นค่ะ รายการที่ 20 เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นรายการที่ 20 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ขอบสตางค์ค่ะ รายการที่ 21 เหรียญหลวงปู่ไข่ขอบสตางค์ค่ะ 300 บาทค่ะพี่ๆ เบอร์ติดต่อสายด่วนสายตรงนะคะ 0876262939 ค่ะ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่ 22 เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะพี่ๆนะ องค์นี้รายการที่ 22 เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 เป็นพระกิ่งค่ะ รายการที่ 23 เป็นพระกิ่งนะคะ 300 บาทนะคะ พระกิ่งรายการที่ 23 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 หลวงพ่อมุมค่ะ รายการที่ 24 เหรียญหลวงพ่อมุมนะคะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 เหรียญหลวงพ่อแก้วค่ะ รายการที่ 25 เหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ ต่อไปรายการที่ 26 ค่ะ รายการที่ 26 นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นกะลามะพร้าวนะคะ ด้านหลังมีรอยจานอักขระชัดเจนค่ะ รายการที่ 26 ค่ะ 300 บาทนะคะ นี่ค่ะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 เหรียญหลวงพ่ออีหน้ากากทองค่ะ รายการที่ 27 หลวงพ่ออีหน้ากากทองนะคะ 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ รายการที่ 28 เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 29 หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม ด้านล่างเขียนว่า 08 ค่ะ 300 บาทค่ะ องค์นี้นะ รายการที่ 29 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 30 ค่ะ รายการที่ 30 นะคะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยค่ะ วัดดอนไร่นะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ 2512 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 30 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 31 ค่ะ รายการที่ 31 เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ 31 พระปิดตานะคะ เบอร์โทรสายด่วนสายตรง 0876262939 นะคะ เบอร์โทรแอดไลน์ได้เลยนะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งหมายเลข EP แล้วตามด้วยหมายเลขเบอร์โทรหมายเลขรายการนะคะ ขออภัยค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 31 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 32 ค่ะ รายการที่ 32 เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ รายการที่ 32 เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 39 38 นะคะ 300 บาทนะคะ 39 ขึ้นไปราคา 400 บาทค่ะพี่ๆ องค์นี้รายการที่ 32 ค่ะ ต่อมารายการที่ 33 ค่ะ รายการที่ 33 เหรียญหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ขออภัยค่ะพี่ๆ รายการที่ 33 นะคะ องค์นี้นะ 300 บาทค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ วันนี้มือสั่นแล้วก็ไอนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 33 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 34 ค่ะ รายการที่ 34 เหรียญหลวงพ่อจงหน้ากากทองค่ะ รายการที่ 34 เหรียญหลวงพ่อจงหน้ากากทองนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 35 ค่ะ รายการที่ 35 เหรียญหลวงปู่ไข่หน้ากากทองค่ะ รายการที่ 35 เหรียญหลวงปู่ไข่หน้ากากทองค่ะ ต่อไปรายการที่ 36 ค่ะ รายการที่ 36 เหรียญหลวงพ่อแช่มลงยาค่ะ รายการที่ 36 เหรียญหลวงพ่อแช่มลงยาค่ะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 ค่ะ รายการที่ 37 เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ รายการที่ 37 เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 38 ค่ะ รายการที่ 38 เหรียญหลวงพ่อเพชรหน้ากากทองค่ะ รายการที่ 38 เหรียญหลวงพ่อเพชรหน้ากากทองค่ะ 300 บาทค่ะพี่ๆ พ่อเพชรหน้ากากทองนะคะ รายการที่ 38 ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรายการที่ 39 400 บาทแล้วนะคะ รายการที่ 39 ค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ 400 บาทค่ะ ด้านหลังมีรอยจารอักขระชัดเจนนะคะ รายการที่ 39 นะคะ 400 บาทค่ะพี่ๆ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งหมายเลข EP และตามด้วยหมายเลขรายการให้ชัดเจนนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ 1 รายการนะคะ ขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อมาค่ะ รายการที่ 40 ค่ะ รายการที่ 40 นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 40 นะคะ 400 บาทนะคะ รายการที่ 40 400 บาทค่ะ นี่นะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 41 ค่ะ รายการที่ 41 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันองค์นี้ 400 บาทนะคะ รายการที่ 41 ค่ะ สามารถรับชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ ชอบองค์ไหน ถูกใจองค์ไหนนะคะ โทรสายด่วนได้เลยนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะพี่ๆนะ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะคะ แล้วก็ฝุ่นเยอะด้วย ก็เลยไอนิดหนึ่งนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ รายการที่ 42 ค่ะ รายการที่ 42 รูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ รายการที่ 42 รูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมกรอบองค์นี้ 400 บาทค่ะ นี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 42 400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 43 ค่ะ รายการที่ 43 เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่ 43 เหรียญหลวงพ่อแดงองค์นี้นะคะ 400 บาทค่ะ รายการที่ 43 นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ต่อไปรายการที่ 44 ค่ะ รายการที่ 44 เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ 400 บาทค่ะ รายการที่ 44 นะคะ เหรียญหลวงพ่ออี 400 บาทค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ รายการที่ 45 ค่ะ รายการที่ 45 เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ 400 บาทค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะคะ รายการที่ 45 ค่ะ 400 บาทค่ะ รายการที่ 39 นะคะ เริ่มต้นที่รายการที่ 39 400 บาทนะคะพี่ๆนะ องค์นี้รายการที่ 45 ค่ะ ต่อมาค่ะ รายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 46 รายการสุดท้ายองค์นี้ 800 บาทค่ะ รายการที่ 46 องค์นี้นะคะ รายการสุดท้ายราคา 800 บาทค่ะพี่ๆ 800 บาทนะคะ รายการที่ 46 ค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ น้องขออนุญาตย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 38 ทุกรายการ 300 บาทค่ะ รายการที่ 39 เป็นต้นมานะคะ ราคา 400 บาทนะคะ แล้วก็รายการสุดท้ายรายการที่ 46 ค่ะ ราคา 800 บาทค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนทุกคลิปที่น้องลงนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามาชมช่องน้องเจอคลิปน้องเป็นครั้งแรกนะคะ กดติดตามกันไว้นะคะ พี่ๆนะ น้องฝากช่องเล็กๆ น้อยๆ ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ช่วยกันเอ็นดูช่องน้องด้วยนะคะ พี่ๆนะ วันนี้นะคะอาจจะพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าอู้อี้หรือว่ามีเสียงไอไปนิดนึงนะคะ ต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้คือฝุ่น PM เริ่มมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วหนูเป็นภูมิแพ้ด้วย ก็เลยอาจจะมีไอหายใจไม่ออกบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ